นี่ครับผมหมับเข้าให้ ปั๊บเข้าไป ขึ้นบ้านนอนครับ นี่เชื่อมต่อยาวไปเลย มาเพราะข้างในมีโถงอีกเพียบเลย นอนข้างล่างก็ได้เพราะข้างล่างเนี่ยฟังก์ชันเราปรับเป็นเตียงนอนได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ระบบเนี่ยคิดเพื่อความปลอดภัยเลยนะฮะต้อง double click นะฮะ ในกรณีเดี๋ยวเด็กๆอะไรไปกดงี้ คันนี้เราคิดจบมา แล้วพอ เรายกเขาขึ้นข้างบน นั่งสบายฟังก์ชันด้านตรงนี้ปรับเยอะแยะมากมายแล้วก็เปิดโอกาสให้ custom เช่นเคยถ้าอยากได้ตู้เย็นตู้เล็กตู้ใหญ่อยากจะมีทีวีไม่อยากได้ไมโครเวฟ blah blah ก็ว่าไป มีที่นั่งด้านนี้แล้วก็มาดูห้องน้ำกัน ขับถ่ายเป็นเรื่องสำคัญนะครับนี่ห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้ มาเข้าไปดู อาบน้ำครับ